สวัสดีครับ ยินดีต้อนรับเข้าสู่รายการ Football World กันอีกแล้วนะครับ ในวันนี้นะครับผมเราจะมาพูดกันถึงเรื่องราวของ Barcelona กันนั่นเองนะครับ ก็เรียกได้ว่า Barcelona ในปัจจุบันนี้เนี่ยถ้าเทียบกับ Barcelona เมื่อสัก 10 ปีที่แล้วเนี่ยนะครับก็ต้องพูดกันตรงๆกันเนาะว่ามันคงจะเทียบกันไม่ได้เลยนะครับเมื่อ 10 ปีก่อนเนี่ยนะครับผมคือยุคที่บาร์ซ่านั้นรุ่งเรืองที่สุดเลยนั่นเองนะเรียกได้ว่าตอนนั้นเองเนี่ยจะเอาทีมไหนจะเอาใครมาก็ไม่มีใครที่จะเทียบเคียงหรือแม้แต่ใกล้บาร์ซ่าได้เลยนะครับโอ้ตบมาดริดตบทุกทีมอ่ะจะใครมาก็ตามอ่ะบาเยิร์นอะไรมาตบได้หมดนะครับยุคบาร์ซ่าในยุคนั้นเนี่ยคือไร้เทียมทานสุดๆเลยนั่นเองถูกไหมแล้วก็อะไรกันที่ทำให้บาร์ซ่าเนี่ยนะครับโด่งดังแล้วก็เก่งกาจได้ขนาดนั้น อย่างหนึ่งเลยเนี่ยก็คงจะหนีไม่พ้นนะครับผมเหล่านักฟุตบอลในยุคนั้นที่เรียกได้ว่าเติบโตกันมาจากลามาเซียกันค่อนทีมเลยถูกไหมก็มาเป็นเด็กรุ่นเดียวกันเล่นมาด้วยกันตั้งแต่เด็กหมดเลยนะครับแล้วก็ได้กุนซือระดับเทพอย่างตัวของเป๊ปกวาร์ดิโอลาที่จริงๆแล้วเนี่ยเขาก็เป็นอดีตนักเตะของบาร์ซ่านั่นแหละก็เข้ามาช่วยทำทีมนั่นเองบาร์ซ่าเองโด่งดังจากสไตล์การเล่นติกิตาก้านะครับผมที่เรียกได้ว่าสไตล์นี้เนี่ยจะเน้นส่งบอลไปส่งบอลมานะครับก็คือส่งบอลกันอย่างลื่นไหลสุดๆไปเลยแล้วบาร์ซ่าเองเนี่ยก็ใช้สไตล์นี้มาโดยตลอดแล้วก็ได้ความสำเร็จมาจำนวนนับไม่ถ้วนเลยถูกไหมในตลอดช่วง 10 ปีที่ผ่านมาแต่ในช่วงหลังๆเนี่ยหลังจากการจากไปของเป๊ปนะครับผมแล้วก็เริ่มหมดยุคของนักเตะจากยุคลามาเซียในยุคนั้นเองผลงานของ Barcelona เนี่ยก็เริ่มที่จะแย่ลงแย่ลงเรื่อยๆนะในฤดูกาลล่าสุดนี้เองเนี่ยถามกันตรงๆนะบาร์ซ่าเล่นดีไหมก็เรียกได้ว่าอ่ะก็มีเป๋ไปบ้างนะครับแต่สุดท้ายก็พอจะกลับมาได้แต่ก็ไม่ได้อยู่ในระดับที่ยอดเยี่ยมอยู่ดีหลายๆคนเองเนี่ยนะครับก็โทษบอกว่าเป็นเพราะตัวของโรนัลด์คูมันเนี่ยโอ้ยคุมทีมไม่ดีนะครับทำให้บาร์ซ่าเองเนี่ยนะครับผมแบบเป๋พังไปหมดเลยสุดท้ายเองตัวของคูมันก็ได้ถูกปลดออกนะครับแล้วเรียกได้ว่าตัวของเขาเองเนี่ยก็ได้จ็อบใหม่แล้วนะครับผมเตรียมที่จะขึ้นเป็นกุนซือของทีมชาติฮอลแลนด์เป็นที่เรียบร้อยแล้วนั่นเองแต่ทีนี้เองเนี่ยนะครับเรื่องนี้ก็เป็นที่กังขาเป็นอย่างมากว่ามันเป็นเพราะคูมันจริงๆหรือเปล่าคูมันเองเนี่ยนะครับผมพยายามที่จะทำให้บาร์ซ่าเนี่ยเปลี่ยนไปแต่ดูเหมือนว่าเขาก็จะทำไม่สำเร็จนั่นเองแต่ทีนี้เนี่ยชาบี้พอมาถึงเนี่ยช่วงแรกก็อาจจะไม่ได้บือหวาในทันทีนะครับแต่สุดท้ายเนี่ยก็ทำให้ฟอร์มบาร์ซ่าเริ่มที่จะกลับมาเล่นดีได้สุดท้ายก็สามารถคว้าอันดับ2ไปได้ก็เรียกได้ว่าดีขึ้นกว่าตอนของคูมันอย่างเห็นได้ชัดโดยชาบี้เองเนี่ยนะครับผมก็เน้นให้บาร์ซ่าเนี่ยเล่นเป็นระบบแล้วก็ดูจะมีวินัยมากขึ้นนะแต่ทีนี้เองเนี่ยก็เรียกได้ว่าอาจจะเป็นที่ว่าคูมันเองอ่ะไม่เก่งหรือว่าอาจจะสไตล์ไม่ตรงแต่คูมันเขาได้ออกมาบอกแบบนี้นะครับว่า Barcelona เองเนี่ยจะยึดติดกับแผนเดิมๆไม่ได้แล้วนะครับผมคือเรียกได้ว่าแน่นอนชาบี้อาจจะพอทำให้บาร์ซ่าเนี่ยกลับมาได้แต่มันก็ยังไม่ได้กลับมาในขณะที่จะไปเทียบกับทีมระดับท็อปได้เลยนะครับบาร์ซ่าเองเนี่ยยังไม่ได้มีบทพิสูจน์อะไรที่ถือว่าเป็นบทพิสูจน์สำคัญนะครับผมในการที่ทำให้เห็นว่าบาร์ซ่าเนี่ยกลับมาแล้วนะสไตล์การเล่นเดิมๆเองเนี่ยนะครับผมก็ต้องมีการปรับเพราะว่าคูมันบอกว่าแม้ว่าในช่วง10 ปีเนี่ยโอ้โหบาร์ซ่าอาจจะใช้ติกิตาก้าของพวกเขาเนี่ยในการเล่นพร้อมกับระบบ 4-3-3 ที่ทำให้พวกเขาเนี่ยสุดยอดเป็นอย่างมาก แต่ณปัจจุบันนี้ฟุตบอลในตอนนั้นกับตอนนี้ไม่เหมือนกันผ่านไปช่วง 10 ปีฟุตบอลเองก็มีการพัฒนาเหมือนกันนั่นเองนะครับแล้วเรียกได้ว่าระบบเองเนี่ยไม่เพียงพอแล้วเพราะว่าศักยภาพของนักกีฬาต่างๆเนี่ยวิทยาศาสตร์การกีฬาดีขึ้นมากๆเลยเดี๋ยวนี้นักบอลเนี่ยเล่นกันได้ถึงอายุ 40 เลยด้วยซ้ำเท่ากับว่านักบอลในช่วงแบบพีคสุดๆในช่วงวัยรุ่นสุดๆเนี่ยจะมีพละกำลังและเล่นได้นานขึ้นนะครับรวมไปถึงมีความฟิตที่แบบมากเกินแบบมนุษย์ทั่วไปแบบเยอะมากๆกว่า 10 ปีที่แล้วนะครับทำให้ฟุตบอลเดี๋ยวนี้เนี่ยนะครับมันยากขึ้นและนอกจากระบบเองเนี่ยนะครับมันจะมีความเร็วจังหวะเฉพาะแบบเฮ้ยตรงนี้หลุดไปเลยอ่ะถูกไหมหลุดทีหลุดเลยนะครับจะเล่นระบบดีแค่ไหนอ่ะพลาดทีเดียวก็จบเลยเหมือนกันฟุตบอลสมัยนี้ไม่ได้อิงแค่ระบบอย่างเดียวแล้วแต่มันอยู่ที่พละกำลังมันอยู่ที่เทคนิคมันอยู่ที่ความเร็วการชิงจังหวะมากขึ้นกว่าแต่ก่อนเยอะมากๆเพราะฉะนั้นเองเนี่ยเราไม่อาจจะจมปลักอยู่กับระบบแบบเดิมได้นั่นเองนะครับแต่คอมเมนต์นี้เองเนี่ยก็มีแฟนๆบาร์ซ่าหลายๆคนออกมาก็บอกว่ามึงทำห่วยเองหรือเปล่ามึงทำระบบนี้ได้ไม่ดีเองหรือเปล่าแต่หลายๆคนก็ได้ชี้ให้เห็นว่าแม้ว่าเป๊ปกวาร์ดิโอลาเนี่ยจะคุมแมนซีให้มีระบบที่แน่นมากๆเลยนะครับแต่ก็สังเกตเห็นได้เลยว่าหลายๆประตูเองเนี่ยก็ไม่ได้มาจากการที่เล่นเป็นบอลระบบเลยนะครับคือมาจากเกมสวนที่เน้นพละกำลังเน้นความเร็วแล้วก็เน้นจังหวะพลาดของศัตรูก็เรียกได้ว่าแมนซิตี้ก็มีลูกยิงแบบนั้นเยอะเพราะฉะนั้นเป๊ปเองเนี่ยก็น่าจะต้องปรับแผนของตัวเองให้เข้ากับฟุตบอลปัจจุบันด้วยเหมือนกันและดูเหมือนว่าเป๊ปเองเนี่ยก็จะทำได้ดีมากๆเพราะฉะนั้นเองโจทย์ในตอนนี้เนี่ยอยู่ที่ว่าชาบี้จะทำได้หรือเปล่าเขาจะยังยึดติดกับระบบเดิมและทำให้บาร์ซ่าเนี่ยไปดีได้ไหมหรือว่าอาจจะทำให้บาร์ซ่าเนี่ยพอคงเส้นคงวาได้หรืออาจจะหาทางเปลี่ยนทำให้บาร์ซ่ามีเกมรุกที่สุดยอดกว่าทีมไหนๆแบบโดดขึ้นมาเลยเพราะตอนนี้พูดกันตรงๆบาร์ซ่าไม่ได้โดดเด่นออกมาขนาดนั้นไม่ได้โดดเด่นเหมือนสมัยก่อนที่แบบมันดูจะไร้เทียมทานดูไม่มีใครสู้ได้เลยถูกไหมก็เรียกได้ว่าเดี๋ยวคงต้องรอดูกันนะครับว่าสิ่งที่คูมันพูดจะถูกหรือไม่แต่มันเป็นสิ่งที่ผมฟังแล้วรู้สึกว่าเออว่ะจริงฟุตบอลเองมันก็เปลี่ยนไปเหมือนกันเราไม่ใช่จะใช้ระบบแบบเดิมๆได้ตลอดทุกอย่างเนี่ยเปลี่ยนไปหมดจริงๆผมคิดว่ามันน่าจะเปลี่ยนไปทุกๆ5ปีเลยด้วยซ้ำนะครับเริ่มมีการเปลี่ยนแปลงแต่มันอาจจะเห็นชัดเจนขึ้นในช่วง10ปีก็คือปัจจุบันนี้เองเนี่ยลองเทียบกับ10ปีก่อนก็ต่างกันเยอะมากๆเลยเนาะยังไงท่านผู้ชมคิดว่าเป็นยังไงกันบ้างนะครับก็ลองคอมเมนต์บอกกันมาด้านล่างได้เลยยังไงในวันนี้หมดเวลาลงแล้วกระผมขอลาไปก่อนไว้เจอกันในคลิปหน้าบ๊ายบายครับสวัสดีครับขอให้ท่านผู้ชมทุกคนมีความสุขกับการดูรายการ Football World นะครับ